เห็นบ่มันต่อยเลยมันดังก๊อกนี่ มันปุ๊บมันดังก๊อก กัดปุ๊บมันแตกป๊ะนี่ เขาเรียกว่าบักแคตอแหล สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ สดิง มาพี่น้องกินข้าวสวยนำกันค่ะเมื่อนี้ได้แกง แกงขี้ค่ะ ขี้เหล็กพี่น้องเนี่ยแกงขี้ใส่ภาพยนตร์ค่ะใส่หนังนี่ค่ะหนัง หนังภาพยนตร์อันนี้ ขนมเส้นค่ะ สุชาติตำ แจ่วหอมเนาะ จะให้เอื้นว่าอย่างไรเขาเอื้นว่าแจ่วหอมตัวเพราะว่าเอาบกหอมใส่ลงไปแล้วก็ ตำคือจางตำ ตำตำบักฮุ่งไหมพี่น้องใส่บักนาวใส่บักเขียเคี้ยใส่ปลาแดก ขี้ลาธรรมดาเฮาเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ ผักมื้อนี้ค่ะเป็น บักเขียตอแหล ถามคุณแม่มาเรียบร้อยเป็นหยังมันจังซื้อบักเขียตอแหลยามเฮาหยังมันแตกปะ <laughs> บักเขียเพาะตอแหลมันจังต่อเนื่องกันว่าซั่น เริ่มเลยค่ะ สดสดน้ำก่อนแกงขี้เหล็กก่อน อืม ใส่ยานางใส่ ผัก ซีลาวใส่ ผักขาเรียบร้อยเลิศ น่าจะใช้ช้อนได้อยู่นะวันนี้นะ แต่ถ้าไม่ถนัดก็จะใช้มืออีกเหมือนเดิม นะคะพี่น้องขา เส้นอยู่ใส่หลังหาเส้นก็บ่เห็น อืม นี่นี่นี่เส้นนี่ เห็นเส้นแล้วเห็นเส้นแล้ว อืม ย้ำใดว่าสิใส่ซ่อน บ่คักจักเถี่ย จะใส่แต่มือ เห็นปะพี่น้องเห็นปะ เห็นปะมันต่อยเลยมันดังก๊อกนี่ มันปุ๊บมันดังก๊อก กัดปุ๊บมันแตกป๊ะนี่ เขาเรียกว่าบักแคตอแหล เข้ากันอยู่เด้อ มันคนนะ แกงขี้เหล็กไม่ขม ว่า เขาไม่ขมพี่น้องเพราะว่า มันก็เป็นผักชนิดหนึ่ง มันแกงผัก ได้สองคำหน่วยหนึ่งเมื่อกี้ ได้แล้ว มื้อนี้บ่ค่อยหนาวเลยค่ะ มีแดดออกมา แดดแห้งๆ แต่ว่า อันมีลมน่ะปากสิแตก อืม แซ่บนัว แซ่บนัวผัวลืม อืม มื้อหน้าต้องใส่แว่นปะ ยามดีใส่ตา จากอีใส่มันยังใส่อะไรก็บ่กินบ่แค่แก้นก็เลย ผู้ลางคนถามหรอกวะ อันยังมาใส่เอารสชาติ เดี๋ยวถามดูไปเฮ็ดกินเบิ่งแล้วสิฮู้ว่ามันเลิศ <laughs> อืม คือ ทางเทิงมันบ่พี่น้อง มันมีเจียวหอมข่อยมันบ่ ข้างล่างมันก็มีน้ำ น้ำแกงขี้เหล็กมันบ่ มันไปผสมกันมันก็เฮ็ดให้ขนมเส้นข่อย เป็นอีกรสชาติหนึ่ง ไปลองได้พี่น้องไปลอง เจียวหอมเนาะ ปรุงให้แบบ แซ่บไปเลย เพราะว่า จังไหนน้ำมันก็ละลายลงไปผสมกับน้ำแกงขี้เหล็กอยู่ดีพี่น้อง แหนมาอีกแล้วฝูงบินต่ำ มันอย่าลืมอย่างหนึ่ง ลืมใส่ปูดอง ถ้าพี่น้องผู้ใดมักใส่ก็เอามาใส่แจ่วหอมได้ปูดองเนาะ เข้ากันคือเก่าค่ะ อืม มาเขียตอนแรกนี่คุณแม่ซื้อน้ำเพิ่นมาขาย เพิ่นใส่ใส่กระตามาขาย อืม งานงานงานสามคำ กินไปกินมาก็คือจังแกงอ่อมเนี่ยพี่น้องแกงขี้เหล็กก็ได้ ขี้เหล็กหวาน <laughs> คุณแม่เก็บมาจากต้น หมูจ้ากับเบาแปลก มาเก็บมาจากต้นเก็บมาจากสายค่าขี้เหล็กเจ้า อืม อร่อยแซ่บเวอร์เห็นบ่เข้มข้นมันละลายใส่กันแล้ว เริ่มละเริ่มสิเป็นอาหารชนิดเดียวกันละ แล้วหนังนะ หนังต้มนะพี่น้องมันจะเป็นอ่อนๆบ่ มันกรุบกรับกรุบกรับดีดี อืมแดด แสบตาครับ เมื่อที่อัดคลิปนี้ก็คือมื้อวันเสาร์ที่สิบสองค่ะพี่น้อง ขึ้นเบิงแดดขนาดนี้ อัดคลิปแล้วแล้วก็ต้องไปซ้อมวอลเลย์เด็กหน่อยบ่ายสอง อย่างห่อนเลยพออีแม่ ซ้อมประถมบ่ายสองนะ แล้วก็ปล่อยหาโมงแลง มันก็ต่อมัธยมค่ะ ต่อไปฮอดพุละทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งห้าลังมือ เปิดสปอตไลท์เล่นพี่น้องผู้ใดอยากออกกำลังกาย ไปเด้อไปเด้อถือว่าซ้อมให้เด็กหน่อยพร้อม แต่ว่าสิเริ่มลงทีมประมาณหกโมงค่ะ ซ้อมทุกวัน หยุดวันอาทิตย์วันเดียว รุ่นมือนี่ก็เมี่ยม เยาวชนวัยรุ่น มันน้าแปนไปเล่นกีฬาน้ำอยู่ค่ะถือว่าได้ไปซ้อมให้น้องรุ่นน้องนะ ผู้ใดอยากเล่นต่อกัน เล่นต่อไม่ว่า จะว่าปิด ไฟสปอตไลท์น้ำ จะเข้าไปให้พร้อม <laughs> แห่งดี อืม อาการของขาก็คือตอนนี้ย่างปกติแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มนั่งขัดสมาธิออกฟังที่ พลิกน่ะลงได้แล้ว รอให้เจ้าดีๆก่อนยังอีเหรียญกีฬานิดหน่อย หรือเป็นการออกกำลังกาย คนเท่าเนาะความสุข ไม่เหมือนกันอย่างที่บอก ข่อยมีความสุขกับการกินข่อยมีความสุขกับการ เฮ็ดกิบข่อยมีความสุขกับการ ซ้อมมาเลยให้เด็กหน่อย เจ้าของเล่นบ่เก่งก็สร้างมันแต่ว่าเด็กน้อยเล่นเก่งก็เอาละ ความสุขค่ะ อย่างความสุขของข่อย คือการบอก ว่าจะได้บอกกับคน มัดมือมัดเป็น อืม ตายตายเจียตอแหลข่อย เหลือหน่วยเดียว อือ อย่างเวอร์ เข้ากันดีมาก อืม แจงร้านลินเกมเรื่องเฮียน
เออความกังวลมา ไปยากก็บ่อยากย่าง ย่างสิก็เมื่อย เพราะแม่จะนั่งจะนอนอยู่ ฉันอยู่บ้านก็เปลี่ยนไฟ
อืม อืม
ฮะ ฮะ อยู่บ่ได้นั่นล่ะ บ่มีหมู่ อันนั้นก็เปลี่ยนไฟตัวเอาไฟเป็นหมู่อะ
อืม เอาไปมาแข่นแต่ อันนี้ แข่นแต่หนัง สุดท้ายภาพยนตร์เยอะ อืม หนังหลายพี่น้องปวดกลางข้างกระแตอ่ะ อืม เกียร์หาผักกิเหล็ก อืม อืม อร่อยอิ่มแซ่บเวอร์ อืม เรียบร้อยค่ะเลยแต่ภาพยนตร์ บวชข้างกระต่าย อ่ะ เอาอืมให้พี่น้องกิน <laughs> เอาที่ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะอันนั้นพี่น้องอยากให้สุชาติกินอีหยังคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ กับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็กินข้าวเป็นสวยเป็นหมู่กันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุชาติน้ำพร้อมค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า